ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นในส่วนของการรีวิวตัวของ Kimimaro นะครับ Reanimation Re-kit เซเว่น Star ชุดที่หนึ่งนะครับผมสำหรับตัวของลูกศิษย์ลูกรักผู้รักโอโรจิมารุนะครับผมก็สำหรับตัวของ Kimimaro ในรอบนี้นะครับก็ตอนแรกนะครับผมได้มีการคุยกับทางเหล่าผู้เล่นที่เล่นเกมนี้ว่าเอ้ย Kimimaro เนี่ยมันไม่น่ามี Re-kit เจ็ดดาวน่าจะเป็น limit break มากกว่าที่ไหนได้นะครับผม Kimimaro นะครับผมคือเกมมันรัก Kimimaro หรอ <laughs> ตัวละครที่มันควรจะ re-kit ดันไม่ได้ re-kit นะครับแต่ว่ากลายว่าตัวละครนอกกระแสนอก meta นะครับกลายเป็นตัว re-kit เฉยเลยนะครับผมเพราะว่า Kimimaro เนี่ยไม่เคยอยู่ใน meta มาก่อนนะครับแม้แต่ซีซั่นเดียวนะครับผมก็มีรอบหนึ่งที่เกือบได้อยู่นะแต่ว่าได้แค่อาทิตย์เดียวก็ตก meta นะครับผมก็คือแบบว่าพอเล่นถูไถแต่สุดท้ายก็คือแบบมาครั้งนี้นะครับ Kimimaro re-kit เจ็ดดาวชุดที่หนึ่งของตนเองนะครับผมก็บอกเรียกได้เลยว่าเก่งกว่าตัวละคร Round Up อีกนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในระดับ meta ตัวบุกบ้านที่สามารถพาถึงโกคุนินได้แบบสบายเลยนะครับผมและในการจบบ้านนั้นก็ easy มากนะครับผมจะเป็นยังไงก็เรามาลองชมกันดีกว่าเนาะ เริ่มกันจากที่อย่างแรกนะครับผมก็ <coughs> ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาผมอาจจะมีไอบ้างเจ็บคอบ้างนะครับต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับผมผมอาจจะมีเอ่อผมต้องบอกว่าสุขภาพผมไม่ค่อยดีอาจจะไม่สามารถทำออกมาได้เต็มที่เท่าที่ควรนะครับผมแล้วก็ไม่มี insert ให้นะครับรอบนี้เป็นในส่วนของรีวิวแบบพูดคุยเหมือนเดิมนะครับผมโอเค <coughs> เริ่มกันที่ ulti ของ Kimimaro นะครับผม สำหรับตัวของเจ็ดดาวชุดนี้ที่มาก็จะมี ulti หนึ่งใบนะครับผม limit break หนึ่งใบแล้วก็สี่ดาวอย่างละใบนะครับผมอ่ะสำหรับ ulti ของ Kimimaro นะครับก็จะคล้ายๆกับอันเก่าแต่ว่าจะเพิ่มระยะในส่วนของการพุ่งนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายเป็น damage area ด้วยนะครับผม ulti Kimimaro เมื่อคุณใช้ตัวของ ulti นี้เป็นตัวละครกันบ้านนะครับผมสามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้นะครับทำการติดสถานะ slow กับ overtime ลด เอ ที เค กับ Defense ตัวละครที่โดนนะครับแล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ให้กับตนเองแล้วก็เพิ่ม Critical นะครับผมได้รับ buff ต้านธาตุธรรมดาทุกสีนะครับ normal นะครับการตีปกติ เล้งสีแดง Release สีเขียว Annihilation สีม่วง Manipulate สีน้ำตาลแล้วก็ Impact สีเหลืองนะครับผมได้รับ buff อมตะเมื่อคุณกด ulti เนาะแล้วก็ได้รับ buff ตายเกิดทันทีที่กด ulti นะครับตัวของ Kimimaro จะเหมือนกับอิทาจิร่างผีนะครับที่ไม่จำเป็นต้องรอเกรดแดงให้เต็มแค่คุณกด ulti นะครับผมได้รับ buff ตายเกิดทันทีนะครับผม ตัวนี้นะครับระยะเวลา buff ระยะเวลาความยาวนานของ buff ตายเกิดเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวล ulti นะครับผมก็จะมีในสองตัวเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดแล้วก็เลเวลแปดแล้วก็เลเวลสิบห้านะครับผมก็ถ้าเลเวลสิบห้าก็น่าจะอยู่ที่ระดับเดียวกับอิทาจิก็คือหนึ่งนาทีเหมือนกันกับตัวอื่นๆนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากได้ระยะเวลาความนานของ buff ตายเกิดที่มากขึ้นนะครับก็อัพให้เลเวลสูงๆนะครับ แล้วก็เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดจะได้ buff อมตะที่นานขึ้นเป็นสิบวินาทีนะครับผมลด cooldown skill ธรรมดาของ Kimimaro ทุก skill ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ Cooldown สี่วิก็เหลือ สอง วิอะไรทำนองนั้นนะครับ ได้รับ buff ต้านธาตุ EX ทุกสีนะครับผม Length Release Annihilation Manipulate ก็ Impact ทุกสีของ EX เลยนะครับผม ในส่วนของ EX Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกจ ulti ของ Kimimaro เต็มนะครับ ในส่วนของเกจแดงเนี่ย แล้วทำการกดใช้งานนะครับผม cooldown skill ของ Kimimaro นะครับผมในส่วนของตัว ulti นะครับผม ใน cooldown ตัวของ ulti เนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือสมมุติว่าปัจจุบันนะครับ ulti Kimimaro ของคุณเนี่ย cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินะครับผม และเมื่อคุณเก็บเกจแดงเต็มและกดใช้งานเนี่ยไอตัวของ ulti คุณเนี่ย cooldown จาก หกสิบ จะเหลือ สามสิบ เท่านั้นนะครับผม และเมื่อคุณกดในครั้งถัดไปนะครับผม โดยที่เกจแดงไม่เต็ม cooldown จาก สามสิบ จะกลับมาอยู่ที่ หกสิบ วินะครับผม ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเกจแดงทุกครั้งที่กด ulti นะครับผม cooldown คุณก็จะอยู่ที่ สามสิบ ตลอดเวลานะครับผม นั่นคือในส่วนของตัวผลเกจแดงเต็มนะครับในส่วนที่หนึ่ง กับ สอง คือเพิ่มความเสียหายให้กับ ulti Kimimaro ก็คือ ulti ที่คุณกดตอนที่เกจแดงเต็มเนี่ยจะแรงขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบเอ่อเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจากมันเต็มร้อยนะครับก็เพิ่มไปอีก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็น ulti ที่ทำมาเพื่อในกรณีของการตี S A M ด้วยนะครับรวมไปถึงการใช้ในการเล่นต่างๆนานาหรือว่ากิจกรรมอีเวนต์หรือตีบอสในระยะยาวอย่างเช่นการเล่น All-Out Mission ก็ได้นะครับผมนี่ก็คือตัวของ ulti เนาะก็เป็น ulti ที่ครบเครื่องนะครับมีทั้งตายเกิดลด cooldown นะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวของ ulti เนี่ย cooldown ลดลงด้วยคือ สาม อย่างที่ ulti ควรจะมีนะครับหนึ่งคือ buff ตายเกิดนะครับสองคือการลด cooldown skill และ สาม คือการลด cooldown ulti นะครับซึ่ง Kimimaro กับรุ่นสองเนี่ยมีทั้ง สาม อย่างอยู่ในตัวนะครับผมอันนี้คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆจนผมแบบว่าตู้นี้มันดีแบบระดับเอามาดักตัวละครครบรอบปีอ่ะตัวครบรอบปีมันต้องดีกว่านี้แน่ๆนะครับผม ตัวของ Limit Break ยิ่งแล้วใหญ่ครับเป็น Limit Break ที่ผมคิดว่าในตอนนี้นะสำหรับผมคิดว่าเป็น Limit Break ที่ดีที่สุดในเกมเกมนี้แล้วครับเป็น Limit Break ที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับณปัจจุบันย้ำว่าในตอนนี้ที่ผมที่ปัจจุบันนี้ใน patch เวอร์ชัน เก้าจุดสิบสอง ไอ้ เก้าจุดสิบเอ็ด นะครับผมที่ Kimimaro กับรุ่นสองอัพเข้ามาเนี่ยตอนนี้เป็น Limit Break ที่ดีสุดเพราะว่าอะไรนะครับผม อ่ะเรามาดูเอฟเฟกต์กันก่อน ตัวของ Effect Skill ครับ ตัว ulti นี้เมื่อคุณกดใช้งานจะพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ทำการสร้างในส่วนของตัวโดมกระดูกขึ้นมา ล้อมรอบตัวเองเอาไว้นะครับ ซึ่งตัวละครตัวอื่นไม่สามารถเข้ามาใกล้คุณได้นะครับผมและป้องกัน skill ตัวละครอื่นๆที่มันโจมตีเข้ามาด้วย ในส่วนของ skill แบบอ่าเป็นลูกระเบิดนะครับอะไรทำนองนี้ที่มันเป็น skill ที่มีการปาออกมาหรือว่าโจมตีพุ่งเข้ามานะครับผมจะสามารถกันได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพายุไฟหรือว่าเป็นพายุทอร์นาโดอะไรแบบนี้ มันยังไม่สามารถกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้เมื่อคุณทำการกดใช้งานจะทำการลด ซี พี ตัวละคร หากคุณใช้ตัวของ skill นี้เป็นตัวละครกันบ้านนะครับ ตัวละครที่โดนจะโดนลด ซี พี พร้อมกับลดต้านห้าสาย เล้งสีแดง Manipulate สีน้ำตาล แล้วก็ Impact สีเหลืองนะครับทำการตัด buff ตัวละครที่โดนตัวของ skill นี้ เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ การตีปกติของ Kimimaro จะสามารถติดสถานะ Overtime ได้ รวมไปถึง skill ด้วยนะครับผม เช่นตัวของ ulti Kimimaro skill อื่นๆ แล้วก็อัน skill Limit Break นี้ด้วยนะครับผม สมมติว่าทุก skill ไม่มี skill ที่สามารถติดสถานะ Overtime ได้เลย แต่เมื่อคุณกด Limit Break นะครับ การตีปกติของ Kimimaro รวมถึง skill อื่นๆทุก skill ทำให้สามารถติดสถานะ Overtime ได้นะครับผมนี่เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวละครนะครับ ได้รับอมตะทำการ Recover เอช พี เมื่อกดใช้งาน skill รวมถึงลด cooldown skill ตัวละครลง สอง วินาทีทุก skill นะครับผม ได้รับในส่วนตัว buff Defense ซี พี นะครับผม ซี พี ที่คุณโดนลดจากตัวของ skill ตัวละคร หรือว่าอุปกรณ์กันบ้านจะโดนลดน้อยลงนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณโดนตัวของอิทาจินะครับทำการลด ซี พี คุณไป หนึ่งพัน นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณโดนโจมตีเนาะก็ถ้าเกิดคุณมีเอฟเฟกต์นี้ ซี พี ที่คุณโดนลดจาก หนึ่งพัน อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย หรือว่า หกร้อย นะครับผมประมาณนี้ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอยู่ที่ระดับเอฟเฟกต์ว่าอยู่ที่ระดับไหน small medium หรือว่า large นะครับผมทำการปลดกับดักรอบๆตัวของระยะขอบเขต skill นะครับทวีคูณ damage ทำให้ skill ตัวนี้แรงขึ้นเป็น สอง เท่ากับตัวละครที่ติดสถานะ Overtime อยู่แล้วนะครับผมเมื่อคุณอัพ skill เป็นเวลแปดนะครับผมเวลแปดนะเอฟเฟกต์ระดับ large จะกลายเป็นระดับ huge นะครับผมก็คือผล เอ ที เค จากตัวของ skill นี้ที่เพิ่ม buff นะครับจะกลายเป็นระดับ huge แล้วก็ตัวของการลด cooldown skill นะครับจะกลายเป็นระดับ huge ด้วยนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะเพิ่มให้ไหมนะครับผมในส่วนของตัวผล Limit Break นะครับผมก็เมื่อคุณ Limit Break บวกหนึ่ง cooldown จาก แปด จะเหลือ เจ็ด วินาทีนะครับผมลดอมตะ สาม วิเหมือนเดิม แล้วก็สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีม่วงบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Limit Break บวกสอง cooldown จาก เจ็ด จะเหลือ ห้า วินาทีนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีม่วงจาก สิบ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Limit Break บวกสาม ตรงนี้นะครับผมก็ลดระยะเวลา buff กันสถานะตัวละครลง สิบ วินาที พร้อมกับในส่วนของตัวผล Defense ซี พี ซี พี นะครับก็คือตัวของการป้องกันการโดนลด ซี พี เนี่ยจากปกตินะครับผมอยู่ที่ระดับ large จะกลายเป็นระดับ Huge นะครับผมเช่นถ้าเกิดว่าสมมติคุณโดนลดโดนลด ซี พี อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผมตรงนี้ระดับ Huge เนี่ยอาจเหลืออยู่ที่แค่ประมาณ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย เท่านั้นนะครับผมก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมก็ป้องกันได้เยอะมาก อาจจะพูดดูติดขัดหรือลิ้นพันก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็สุดท้ายตัวของ skill สี่ดาวนะครับผมตัวของ skill ฝนกระดูกหนามรอบตัวนะครับผมตรงนี้ก็เป็น skill เอฟเฟกต์พิเศษอีกแล้วครับก็คือเหมือนกับตัวของคาคาชิ Double Sharingan เป็น skill สายสีแดงนะครับแต่ว่าสามารถสร้างความเสียหายทะลุธาตุได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าตัวละครที่คุณไปเจอหรือว่าบอสหรือ monster ทุกตัวในเกมนี้ที่มันทำต้านธาตุสายสีแดงนะครับผม ตัวของ skill นี้สามารถสร้างความเสียหายทะลุ buff ต้านธาตุนั้นได้โดยที่ไม่มีข้อกังขานะครับผมสมมติคุณไปเจอตัวละครที่ทำต้านธาตุสายสีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วถ้าคุณโจมตีใส่เนี่ยมันต้องกลายเป็นว่าตีไม่เข้าหรือว่า damage ขึ้นแค่หนึ่งแต่ถ้าเกิดเจอ skill นี้นะครับเอฟเฟกต์มันคือต่อให้มี buff ต้านธาตุอยู่ก็ไม่สามารถกัน damage จากตัวของ skill นี้ได้เพราะฉะนั้นก็คือมีต้านธาตุเหมือนไม่มีนะครับผมก็สามารถเข้าสร้างความเสียหายทะลุต้านธาตุสายสีแดงไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ติด Overtime ซี พี เมื่อคุณใช้ตัวละครนี้เป็นตัวละครกันบ้านนะครับผม แล้วก็ทำการติดสถานะมืดบอดกับใบ้นะครับ เพิ่ม critical ให้กับตนเอง critical นะครับ เพิ่มในส่วนตัว buff อัตราการหลบหลีกระดับ Large นะครับผม ได้รับ buff อมตะเมื่อคุณกดใช้งาน ได้รับ buff กันสถานะนะครับ ทำการ Recover ซี พี แสดงตำแหน่งกับดักรอบๆตัวของรัศมีหนามกระดูกที่ปล่อยออกไปนะครับ ทำการทวีคูณ damage ทำให้ตัวของ skill นี้แรงเป็นสองเท่ากับตัวละครที่ติดสถานะ Overtime อยู่แล้ว และเมื่อคุณอัพ skill เป็นเวลแปดนะครับผม ผลเอฟเฟกต์ระดับ Large จะกลายเป็นระดับ Huge ซึ่งนั่นหมายถึงตัวของ buff อัตราการหลบหลีกของ Kimimaro จากระดับ Large จะกลายเป็นระดับ Huge นั่นเองก็คือหลบหลีกระดับสูงสุดนะครับผม แต่ยังมีระดับ Huge Plus นะครับผม ถ้าเกิดเป็น Limit Break ของฮาชิรามะ เอ้ยมาดาระนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็คือระยะเวลา buff กันสถานะนานขึ้นนะครับผม จบแล้วสำหรับตัวของ Kimimaro ก็โดยสรุปนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับตัวของด้านนี้หนึ่งก็คือในส่วนของตัว skill นะครับเป็น skill ที่สามารถใช้จบบ้านในได้ดีมากนะครับผมแล้วก็ skill ค่อนข้างจะ over ด้วยนะครับผมแล้วก็ สอง คือในส่วนของตัวเอฟเฟกครับตัวของตรงนี้มี buff หลบหลีกระดับ Huge นะครับผมก็คือระดับสูงมากนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าตัดตัวของ Limit Break ระดับ Huge Plus ของมาดาระออกไปเนี่ย Kimimaro ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้กันบ้านนอกได้นะครับแล้วยื้อเวลาได้เหมือนกันหรือว่าบ้านในก็ได้เช่นกันนะครับผม skill Limit Break Kimimaro จะเหมือนหรือว่าคล้ายๆกับตัวของอุตาคาตะนะครับผมตัวของกระดูกของ Kimimaro จะดีกว่าอย่างหนึ่งคือปกติแล้วอุตาคาตะเนี่ย skill Limit Break สามารถกันได้แค่ตัวของ skill ตัวละครแต่ว่ากลับกันครับ Kimimaro เนี่ยสามารถกันได้ทั้งการให้ตัวละครเนี่ยเข้ามาใกล้ได้ด้วยนะครับก็คือตัวละครไม่สามารถเดินเข้ามาหา Kimimaro ในระยะของตัวกระดูกได้ซึ่งนั่นไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะตัวของ skill Limit Break เท่านั้นแต่รวมถึง ulti ด้วยและยังมีตัวของ skill อื่นๆของ Kimimaro ที่ re-kit ไปก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณเอามาผนวกกันกับตัวของ Limit Break ชุดนี้นะครับผมเอ้ย re-kit ชุดนี้เริ่มกันจากที่ ulti นะครับผม ulti เนี่ยตรงนี้เป็น ulti ที่สามารถใช้จัดการบ้านในได้แบบว่าสุดโต่งมากนะครับเพราะว่าอะไร
全てはオロチマル様のために。
อ่าคุณลองดูนะครับผมเวลาคุณเข้าบ้านในเนี่ยตัวละครในบ้านในมักจะพยายามเดินเข้ามาใกล้ๆคุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้แหละครับผม
そろそろ終わらせるか。
มันจะเป็นหนามกระดูกพุ่งขึ้นมานะครับผมและตัวละครที่อยู่ในสมมุติว่าอ่ามันมีหนามกระดูกอยู่ประมาณสี่แท่งอย่างนี้นะครับผมแล้วตัวละครอยู่ตรงกลางระหว่างหนามกระดูกทั้งสี่แท่งเนี่ยตัวละครไม่สามารถเดินออกมาจากหนามกระดูกอันทั้งสี่แท่งนี้ได้นะครับผมจะโดนขังอยู่อย่างนั้นเลยซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ตัวของหนามที่มันพุ่งขึ้นมาจากพื้นหลายๆอันในบ้านนะครับผมมันก็จะขังตัวละครไม่ให้เดินหรือว่าพยายามเดินเข้ามาหาใกล้ตัวคุณเนี่ยไม่ได้นะครับนอกจากว่าตัวละครตัวนั้นจะมี skill ในการพุ่งเช่นของ Limit Break ตก Final เกรด Final นะครับอะไรทำนองนั้นนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัวของ skill Limit Break ของ Kimimaro ครับต่อมา skill Limit Break เป็นอะไรที่ผมคิดว่าดีที่สุดใน re-kit ชุดนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณเอาไปรวมกับ ulti เมื่อกี้นี้นะครับผม
全てはオロチマル様のために。
คุณเข้าบ้านในไปด้วยการใช้งาน ulti นะครับผมทำให้ตัวละครตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้นะครับผมเป็นการขังไว้แต่นี่ครับมันเป็นการ save ชั้นที่สองคือเนื่องจากว่าถ้าเกิดตัวละครมันพุ่งเข้ามาหาคุณเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังสามารถเข้ามาถึงตัวคุณได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณมี skill นี้นะครับผม
これならどう？
ตัวนี้ครับใช้ในการปลดกับดักและคุณเห็นไหมครับ มันจะเป็นหนามกระดูกขังรอบๆตัวคุณนะครับผม ถ้าเกิดกดอย่างนี้มันจะดูว่าเอฟเฟกต์มันแคบนะครับ แต่ว่าคุณต้องกดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันค่อนข้างกว้างนะครับ ในส่วนตัวระยะรัศมีของมันเนี่ย และไม่มีตัวละครไหนเข้ามาใกล้คุณได้นะครับผมในส่วนของตัวตรงนี้เนาะ cooldown skill ของคุณเนี่ยมันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ulti ของคุณนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถกดได้บ่อยมาก พร้อมกับตัวของ skill ของคุณเนี่ยมันลด cooldown อยู่แล้ว สอง วิอ่ะคุณลองคิดตามผมนะครับ ตัวของ skill นี้มี cooldown อยู่ที่ ห้า วินาทีที่ limit break บวกสองนะครับผม คุณกดไป cooldown คุณเหลือ สาม วินาทีนะครับ คุณกด ulti cooldown ของคุณลดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดห้า วิ เท่ากับว่า skill นี้จะมี cooldown ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีเท่านั้นนะครับผม และคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยครับ แค่คุณทำการกดตัวของ skill limit break อยู่ตลอดเวลา กด limit break กด limit break ทุก หนึ่งจุดห้า วิ กด limit break ทุก หนึ่งจุดห้า วิ ไม่มีใครเข้ามาใกล้คุณได้ และมันคือ limit break มันลดอมตะมันลดการสถานะได้ ตัวละครหลายๆตัวในเกมพยายามจะเดินเข้ามาหาคุณ พยายามจะเข้ามาใกล้คุณ ปกติ limit break คุณต้องทำการเดินไปหาศัตรูแล้วกดใส่ หรือพยายามกด skill ให้โดนศัตรู แต่อันนี้คือ skill ที่ศัตรูเนี่ยเดินเข้ามาโดนด้วยตัวของมันเองเลย เพราะว่าใครๆก็อยากที่จะเดินเข้ามาหาคุณ คุณก็แค่ยืนอยู่ตรงกลาง limit break นะครับ แล้วตัวละครมันก็จะเดินเข้ามาหาคุณ พร้อมกับทำการลดอมตะในตัวของมันไปเองโดยปริยายนะครับผม และถ้าไปบวกกับตัวของ skill สี่ดาวอันนี้อีกนะครับผมสมมติว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงกลางของ limit break นะครับผม และใครก็เข้าหาคุณไม่ได้ คุณกด skill นี้ต่อครับ ทำ damage วงกว้างรอบตัวของคุณเองนะครับผม โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปหาตัวละครตัวอื่นนะครับ แล้วก็ตัวของ skill นี้เนี่ยมัน cooldown อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาที เพราะฉะนั้นก็คือนั่นหมายความว่าคุณแค่กด limit break กับ skill นี้สลับกันไป สอง skill นะครับ แค่ สอง skill นี้เท่านั้นนะครับผม เป็นการวน skill loop แบบสมบูรณ์ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แค่กด limit break กับ skill นี้วนกันไปและเป็นอมตะทั้งสอง skill ด้วยนะครับผม วนการ skill ละ หนึ่งจุดห้า วิ อมตะไม่ทับซ้อนและ cooldown พอดีกันทั้งคู่นะครับผม ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับผม มันอยู่ในเกณฑ์ก็คือ หนึ่ง คุณต้องมี ulti level สิบห้า นะครับ หรือเลเวลแปด นะครับ กับ สอง คือตัวของ skill limit break คุณเป็นบวกสองนะครับผม ถ้าเกิดคุณทำ ulti level สิบห้า ได้ limit break บวกสอง ได้นะครับผม ผลโดยรวมก็คือ Kimimaro สามารถแบกคุณยันโกคูนินได้อีกหลาย patch นะครับ จนกว่าคุณจะหาเพชรมาสุ่มตัวใหม่ได้ อย่างที่ผมบอกครับในคลิปรีวิวโทบิรามะ และนี่ก็คือคลิปรีวิว Kimimaro ผมก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งเช่นกันว่า ตู้นี้เนี่ยมันทำตัวละครมาดีเกินกว่าตัวละคร round up มาก ทำมาดีจนเวอร์มากครับผม ผมรู้สึกว่ามันทำมาดีจนแบบว่าตัวละครของครบรอบปีเนี่ยมันต้องดีขนาดไหนถึงเอาตัวละครที่ดีๆแบบนี้เนี่ยมาดักเพชรคนเล่นนะครับผม คือ skill effect นะครับทุกอย่างมันสมบูรณ์ครบ ตัวของโทบิรามะที่คิดว่ามันจะ re-kit มากากๆแค่เอาไว้ตี S A M คือผมไม่ได้พูดว่า สอง ตัวนี้เอามาเพื่อตี S A M เลยสักนิดนะครับผม ถ้าเกิดคุณดูทั้งรีวิวตัวของโทบิรามะ และที่คุณฟังมาตลอดคลิปของรีวิว Kimimaro เนี่ย ผมยังไม่ได้พูดสักนิดเลยว่า สอง ตัวนี้เนี่ยแม่งทำมาเพื่อแค่ตี S A M ชัดๆ ไม่ใช่เลย skill มันเนี่ยสามารถพาคุณโกคูนินได้ทั้ง สอง ตัวแบบ easy เลย เพราะทั้ง สอง ตัวมีตายเกิด สองตัวนี้มีตายเกิดทั้งคู่ ลด cooldown skill ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับผม พร้อมกับทำให้ตัวของ ulti cooldown ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ ทั้งคู่เนี่ย โทบิรามะและตัวของ Kimimaro cooldown ulti คุณแค่ เก้า วินาทีทั้งสองตัวเลยนะครับผม เป็นคู่ที่แบบว่า แซมกับราวอัพแม่งต่างกันมาก ราวอัพทั้งตัวของรุ่นหนึ่งและนารูโตะนะครับ เทียบไม่ติดสักนิดเดียวกับไอ้สองตัวนี้นะครับ และผมลองมองย้อนไปที่ตัวของมาดาระนะครับผม ผมกล้าพูดได้เลยว่าสองตัวนี้สามารถเทียบเคียงชั้นกับมาดาระได้นะครับผม ถึงอาจจะไม่ได้ถึงกับระดับขั้นเดียวกับมาดาระ แต่สามารถเทียบเคียงได้นะครับ แบบสูสี และถ้าเกิดเทียบกับน้องริน ถือว่าสูสีได้เลย แต่ว่าสองตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือตัวสองตัวนี้ยังไม่ถึงกับขั้นที่สามารถยืนฟัดกับตัวของโมโมชิกิได้นะครับผม ตอนนี้ตัวละครที่ยืนฟัดกับโมโมชิกิได้เนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ว่ามันก็มีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ หก ห้าหก ตัวประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าตัวของโทบิรามะกับตัวของ Kimimaro ถามว่าอยู่ในระดับที่สามารถต่อกรกับตัวของอ่าโมโมชิกิได้ไหม ตรงนี้ผมขอตอบเลยว่ามีเพียงแค่ Kimimaro เท่านั้นนะครับที่สามารถต่อกรได้ตัวของรุ่นสองยังไม่ไหวนะ เพราะว่าตัวของ Kimimaro เนี่ยถ้าที่คุณเห็นนะครับ ulti สามารถทำเป็นพื้นที่ damage area ได้นะครับผม คุณทำการ ulti ก่อนที่ตัวของตัวละครจะออกมาจากยัน หลังจากนั้นคุณก็เรียกมันออกมา ตัวละครมันออกมาปุ๊บนะครับ คุณเดินออกมาห่างๆเนี่ย มันจะมันจะเดินชนตัวของกระดูกที่มันอยู่บน map นะครับผม แล้วก็จะโดน damage ไปเอง จนมันตายไปเองนะครับผม นั่นก็คือตัวของ ulti Kimimaro และ cooldown แค่ เก้า วิมันกดได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ Kimimaro เนี่ยสามารถต่อกรได้นะ แต่ว่าถ้ายืนฟัดแบบยืนชนแบบต่อเนื่องนะ อันนี้ไม่ไหวนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเล่นแง่เล่นเหลี่ยมนะครับผมกับตัวละครเนี่ยสามารถสู้กับตัวของโมโมชิกิได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะยืนชนเลยไม่ได้ และตอนนี้นะครับผมยกให้ Kimimaro เป็น อ่าผมคิดว่านะ ส่วนตัวนะครับอันผมให้ Kimimaro เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในตอนนี้ในการยืนชนบ้านในนะครับ ก็ระดับเดียวกับน้องลิน ผมให้ระดับเดียวกับน้องลินเลย เพราะว่า หนึ่ง ulti สามารถขวางศัตรูได้ไม่พอ Limit Break ก็ขวางศัตรูได้ และ Limit Break Kimimaro นะครับ ลดอมตะ ลดการสถานะ โดยที่คุณไม่ต้องเดินไปหาศัตรูครับ ศัตรูมันจะเดินเข้ามาหาคุณเอง และมันกัน skill ตัวละครได้ นั่นหมายความว่า skill โดยปกติยกตัวอย่าง เช่นตัวของกระสุนกงจักรโบรุโตะในบ้านในนะครับผม หรือว่า skill เพลิงดำของตัวเกะวันเนอริงนินจา หรือ skill อะไรก็ตามที่มันโดนยิงมาหรือโดนปล่อยมานะครับผม ตัวของ skill Limit Break Kimimaro สามารถป้องกันได้นะครับผม เป็น skill ที่โอเคมาก ก็ง่ายๆนะครับ คุณนึกถึงอุตาคตะ Limit Break เลยครับผม มันแบบนั้นเลย แต่เพียงแค่ไอตัวเนี้ยสามารถกันตัวละครได้ด้วย ไม่ใช่กันเพียงแค่ skill นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวละครมันดีจนแบบว่าครบรอบปีมันต้องขนาดไหนถึงปล่อยตัวที่ดีแบบนี้ออกมาเพื่อจะ ดูดเพชรคนเล่นนะครับผม ก็เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ติดว่านี่เป็น ถ้าไม่ติดว่าในอีก สิบ วันต่อจากนี้เนี่ย มันจะเป็นครบรอบ ห้า ปี Anniversary แล้วเนี่ย ผมขอเชียร์ให้ทุกคนสุ่มเลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่บุกบ้านได้สนุกมาก แล้วก็น่าจะแบกได้โกคุนินแบบสบายๆเลยนะครับ ในระดับเดียวกับมาดาระเลยนะ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่า เดือนหน้ามันครบรอบปีแล้ว แปลว่าครบรอบปีมันจะต้องดีมากๆ จนแบบว่ามันถึงกับปล่อยตัวแบบนี้ออกมานะครับผม เพราะฉะนั้นก็อดกั้นฟัน อดฝืนอดกั้นกันสักหน่อยนะ กัดฟันนะครับ ยอมปล่อยตู้นี้ไปซะนะครับ ถึงมันจะดีมาก ผมพูดตรงๆเลยว่ามันดีมาก ดีจนแบบ ผมเองก็อยากสุ่มเลยอ่ะ ผมอยากเก็บเลย ต่อให้มันจะเป็นแบบ ผมจะเกลียดรุ่นสอง แต่ผมอยากเก็บทั้งคู่เข้า ไอ ดี เลยนะ แต่ว่าติดตรงที่ว่าไม่ได้ ผมต้องรอเอาครบรอบปีเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเดือนนี้ผมหมดกับตัวของโตกับฮาชิรามะไป สี่พันสี่ร้อย แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของคลิปรีวิวตัวของ Kimimaro นะครับผมก็เอาไปประกอบการตัดสินใจในการสุ่ม ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพชรพอนะครับผมก็สามารถสุ่มได้ ถ้าเกิดใครอยากจะรอครบรอบปีก็รอไปนะครับผม หรือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แบบย้อนหลังนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตต้องการเก็บ Kimimaro เก็บเข้า ไอ ดี ถ้าเกิดมัน rerun กลับมา ก็แนะนำว่าควรเก็บเข้า ไอ ดี ไว้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่น่าจะอยู่ใน meta ได้อีกอย่างน้อยก็คือครึ่งปีนะครับผม ทั้งโทบิรามะแล้วก็ตัวของ Kimimaro เนี่ย ผมคิดว่ายังอยู่ใน meta ได้อีกประมาณครึ่งปี ก็คือจนยัน ห้าจุดห้า ปีได้เลย ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและไลฟ์ซีนต่อไป สวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่หน้าครับ บ๊ายบาย